เฮ้ย แม่ครัวฮอดไสแล้วเดี๋ยว ฮอดขั้นใดแล้วเดี๋ยวนี้
สวัสดีพี่น้อง
แม่ครัวท้องปุ้ง แม่ครัวท้องปุ้งพี่น้องเอ้ย ลุกก็ยาก นั่งก็ยาก ได้นับมื้อแล้วเด้ หนัก
บวมอีก
หนักก้น หนักตน หนักโต
บวม
บวมพร้อมว่าซั่น
บ่ แข้งขาบวม
แข้งขาเริ่มบวมแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติของคนท้องเนาะ
บ่
หึ
เป็นบางคน
เป็นบางคนว่าซั่น
ส่วนว่าเฮานะ ท้องน้องนะบ้าน น้องนะบ้านเฮือน ใกล้มื้อสิออกนี่ รองเท้าเฮานี่ใส่บ่ได้ ไข่บวมไปเลย
ครัวก็สิหกแหน่จักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อ จักสิอยากเป็นสิอยากกันพี่น้องเอ้ย ว่าขวดน้ำปงน้ำปลาก็วางไปนำพื้นนี่โลดเนาะ
นี่ใช่
นี่แหละนี่ นี่แหละกับพื้นนะ ชั้นวาง
ก็มันวาง มันให้วางไปอีกบาดนี้
สิประมาณนี้แหละ ครัวเฮาก็ได้สิหกแหน่จักหน่อยหาเด้ บ่อนถิ่มสาวไลก็ดี
บ่อนถิ่ม เอาออกไปหาก็เป็นอันเดิมอยู่ไว้จะเป็ด
โยนออกไปหากับเป็ดไก่
เป็ดไก่แตกสนั่น หยาดกัน
ได้เครื่องเพิ่นพี่น้อง เครื่องสิแกงเพิ่น จิหล่อกับหมากบวบ สุดยอดโลดมื้อนี้นะ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวทั่วถึงโลดมื้อนี้ของบำรุงนี่ อันไหนเห็ดหูหนูบ่
หวยกินหลายไปเขาของมันกินอันนี้กินยังไง
เนาะ ปุ้มปุ้ย กินบ่หลายเนาะ ปุ้มปุ้ยเนาะ กินอิ่มแล้วพอเนาะ แม่นบ่ นานๆ กิน นานๆ กินครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ทุกๆ คอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ทุกๆ ความหวังดี ความห่วงใยเนาะ นี่เด้ นี่เครื่องเฮา เขียดทราย หรือว่าเขียดตาแอกหั้นแหละเนาะ ส่วนอันนี้ก็ผักขะแยง เขียดลงไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เขียดทรายลงไปเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ลงเลยบ่ หึ ของแซ่บลงไปอีกแล้ว ลงไป จิหล่อนักร้องใต้ดินกับเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่
บวบ
ก็ขอบคุณขอบคุณคือเฮาว่าแหละเนาะ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ความห่วงใย คนเฮาคันบ่ฮักบ่แพงบ่หวังดีก็คือสิบ่บอกกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า
แม่น
สาวไลเพิ่นก็เฮิงๆ กินเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง มันเป็นอันอาหารยอดฮิตยอดนิยมบ้านเฮาเนาะนี่ คันบ่กินก็บ่ได้น้องเอ้ยเนาะ ก็มันหายากของอยู่ของกินก็ดี ได้กินแต่หน่อไม้หัวมันไปจังซี่แหละ กบเขียดจิหล่อจินายไปจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ตำบักฮอกบักหุ่งไปจังนั้นแหละเนาะ
แนวหาตำบักหุ่งก็มัน
เนี่ยมันหาง่ายนะ
ส่วนมากหมอก็บ่ให้กิน อันหมอในบ้าน เอาพากินในคลินิกนะเอ้ย ใส่น้ำบ่ได้หลายได้อเฮานะ มันก็จะบ่เปลืองเครื่อง
เสียงหม้อขวดบุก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 เลย
เพิ่นว่าอิหยังก็ แป้งนัวนี่จะกินหลายว่าซั่น เป็นน้ำกินแป้งนัวผมยังหล่น
เขียดเฮาเปื่อยแล้วได้นี่ เขียดเฮาขาหลุดเบิดแล้วได้นี่
อย่ามัน แก่เด็กน้อย มันเป็น เอาตอนมาได้สิ
พอนะ บ่เอาตอนก็สิ แต่น้ำมันแหละ
แกงเอาใส่ตอนมันนะ
ใส่น้ำปลาร้า เอาหม้อนี้เลยมาตักปลาแดก แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บๆ หมดจอช่วงเที่ยง เที่ยงหาบ่ายแล้วแหละนี่ก็ดี
บ่ายแล้ว
บ่ายโมงแล้ว ใส่ผักกะแยงแล้วบ่ ผักกะแยงสดๆ ใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย มีผักกะแยงนำบ่น่ะ
มีผักกะแยง ของหอมมัน ของหอมของแซ่บเลย ผักกะแยง
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ แกงหน่อไม้สดๆ เลยอันนี้ อื้อหือ ฮ้อนๆ ผักเฮาก็กินกับผักบุ้งพี่น้องเอ้ย มีปิ้งเขียดหมูอีกสามโต แล้วก็ปิ้งตับหมูสาวไลเพิ่นเนาะ บ่หลายอย่างพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว มา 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 ลงมือโลด
มาเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะ แกงหน่อไม้ตอนบ่าย ตับเจ็บ กินข้าวเจ้าฮะ ปิ้งตับก็มีอยู่ ปิ้งตับ ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดของบ่าวลอนสามโต แบ่งกันเลย โตเขียด
นี่แมงวันนี่ ห้วย บ่ได้รับเชิญ แมงบ่ได้รับเชิญหนีได้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ระยะห่างมาแล้ว บอกให้หนีบัดแห่งมา ยับกินโลดนะ สิยับไป ออกนอกมุมเลย
บอกคือเขาจะไว้ขางนั้นเขาก็กิน
ออกนอกมุมเลย พี่น้องเอ้ย จะคำดูพี่น้อง เอาละ จะคำ จะคำ อ้าปาก อื้อหือ อื้อหือ จวดตา เอาผักเขียวนี่ ผักสีเขียวนี่กินเข้าไป
ก็เลือกเลย
ผักสีเขียวม้วนมันเข้าไป เหลืองๆ กรอบๆ
บรรยากาศสุดยอดเลย เย็นสบาย
คุยยากอีหลี อันนี้ก็ดี
เนี่ย
จับยากไหม เกลือเหลือง
ขาเอง
กินเขียดโม่ตัวมันๆ เจ้าน่ะบ่กินติ
เดี๋ยว
บ่อยากกินกบกินเขียด สร้างเป็น บ่จักของแซ่บเลย พี่น้อง เขียดทรายเน้นๆ นี่ อื้อหือ ลูกโดด แมงวันสิไปตอมข้าวค่อย
โอ้ย มันฮ้อน
แซ่บๆ จ้า กินสองคนก็แซ่บคือเก่า กินในตับน่ะ คือว่าแกงหน่อไม้มาใหม่ๆ คือยังบ่ คือเย็นไวแท้เนาะ
มันเย็นเนี่ย ขอเปิดไฟหน่อย ลวกนี่ก็ยังลวกปากบ่แห้งใช่ไหมว่า มันลมเลย อากาศมันเย็น
อากาศเย็น โพดอีหลีแมงวันนี่
มันไปเดียวโคตรอยู่เหือ
เราบ่ย่านฮอดคู่ฮอดคน
เดี๋ยวอยู่เฮือนมันบ่ตกใจใช่บ่
หือ
แกะของเพิ่น
มันใกล้คอกหมูมันเป็นนั่นแหละ เขาเรียกหมูพันธุ์นี่มันลายคือหยังนี่ แมงวันน่ะ
คอกหมู คอกหมูทางลุ่มเนาะ
หมูเทิง
โอ้ มันก็ลงมาเด้อเจ้าอยู่ทางลุ่ม
เฮือนใกล้กัน
หน่อไม้พอดีแกง พอดีแกง พี่น้อง แหนงมันน้อยๆ น้อยๆ นะ หักออก บ่ยากงานอีก
กินสองมื้อเลยได้เฮาน่ะ จักแม่นหยังโลด
กินหยังก่อนทำไม
กินสองมื้อ กินข้าวเหนียวแล้วสิตบข้าวเจ้านำหลังอีกนี่ บำรุง บ่แม่นบำรุงแต่สาวไร่เด้ เฮากับบำรุงคือกัน
ลุงแกงหน่อไม้
บำรุงแกงหน่อไม้ อิหยังก็ตาม ถ้าได้กินของแซ่บบ้านเฮาน่ะ คือว่ามันมีแฮงปึงปังโลดพี่น้อง มันมีเหื่อมีแฮงไหม แซ่บอยู่ในปากเนี่ย เดือด คักขนาดได้มัน ผักบงน้ำคลองนะบ่อันนี้เนาะ
ของอีหยัง จักสิว่าเอาให้หยัง
ของไงนะเหรอ มันคืองามแท้ ซื้อมาเซโน
เวลามาละพัน ของยังบ่หลายนั่นบ้านเรา เนาะ บ้านเรายังบ่มาขาย มีก็มีแต่ทางหน้าเฮ้ย เข้าไปทางในสุดนะ ยังบ่มีมาเลย ทางอันบ้านนั้น กุบบอนนะ ยังบ่มาขาย
ขออยากเกี่ยวเขา <coughs> จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ บ่แม่นได้ส่ำนี้บ่ แกงหน่อไม้เฮาก็ดี เบิดตัวนี้พอดีแล้วติ
ยัง
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว สบายดี สบายดี